สวัสดีครับ เจอกับไอซ์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไอซ์จะพาไปดูเบื้องหลังของเรื่องคนมือไฟ คนมือน้ำแข็ง หรือว่าเราจะเข้ากันได้นะ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมไปติดตามเลยครับ
แล้วเราจะเข้ากันได้ไหมเนี่ย
เออเข้าได้ไหมเนี่ยมือไฟมือน้ำแข็ง
เอานี้
รบกวนตัดต่อใส่ไฟกับน้ำแข็งขึ้นหน่อยนะครับ
หนักให้
ไม่เอาฟอนต์นะครับรู้นะครับว่าจะใส่ฟอนต์น่ะขอเป็นรูปไฟกับรูปน้ำแข็งขึ้นนะ
ให้งานหนักเป็นเรื่องของตัดต่อ นี่ ไปดูกันเลยค่ะ
ด้วย
เราไป
ถ้าดับไฟ
ก็มือพี่ถ้าจับอีกมันก็ไปเลยพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่พี่เหมือนกับมันไม่มีเสาพี่เป็นรูปเสา
ดับไฟกัน
อันนี้ก่อน ต้องหันมาทางนี้ แล้วพี่วิวผลักคุยเลยเสร็จพี่วิวเดินออกจากทางนี้แล้วนะโอเค record ตัดมารับภาพพี่วิวนะครับเอ้ยตัดมารับภาพพี่วิวนะครับที่ติดไฟอยู่แล้วไอ้ร้อนร้อนไอ้ไอ้ เสร็จปุ๊บวิวผลักแล้วก็เข้าได้หรอนะห้าสี่สามสอง
ร้อน ออกไปเลย
ครับมาพี่ขอพี่วิวนะ พี่วิวขอร้อนกว่านี้เหรอ
ขันนะพี่
เดี๋ยว แป๊บนึงนะต้องร้อนกว่านี้ ต้องแบบ ร้อนร้อนร้อนโอ๊ยร้อนร้อนร้อนนะแล้วตอนพี่ไอซ์เอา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 หลังหัวพี่ไอซ์อย่าอย่าอย่า ร้อนบิดตัว
ร้อน
โอเคแล้วพี่วิวพี่วิวอย่าอย่าอย่านี่มากแล้วโอเคมันจะเดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะใส่ยาก โอเคแล้วอยู่ในตำแหน่งของนั้นนะมา record นะครับ ห้าสี่สามสอง พี่ไอ้ตอนเข้าไปพี่ไอ้ หนูลองติดไฟนะติดไฟแล้วพี่ไอ้ยืน
อะไรอ่ะ
แขนก็อย่างนี้แล้วอย่างนี้เลย
แล้วว่าทำได้สิ
โอเคมา
ไฟมันจริงนะเนี่ย
พี่ location ไม่สวยเลยว่ะ
ไฟจริงนะ
ไม่ได้คัดด้วยนะเมื่อกี้
มา มาโอเค
อร่อยไหมอ่ะ
record นะครับแล้วนะ ห้า เร็วเร็วเร็วระวัง
เมื่อกี้เย็นนะคะ ตอนนี้ร้อน
ตัวเองนะ
ระวังเงาตรงกระจก reflect
ไม่เห็นเลยพี่
แป๊บนึง ดูลองขยับตัวดิ อ่าอยู่นิ่งๆนะมา record นะครับ ห้าสี่สาม
พี่แม็กว่ะ
ฮะ กูนั่งอย่างนี้ได้ไหมถ้ากูนั่งได้ไหม
มันมันเห็นเลย
มันไม่สวยเร็วมันแตกกระจุยกระจายเลย เราดันเขาเหมือนเดิมดิดันเหมือนเดิมด้วย position ดันเหมือนเดิมด้วย ดันเหมือนเดิมด้วยเหมือนเดิมด้วย เออนั่นแหละให้มัน
กินไม่ได้
ไอ้เจี๊ยบกินได้
รีวิวเนาะ
หูดับเลยนะกินอันนั้นน่ะ
แต่กระเจี๊ยบกินได้ กระเจี๊ยบกินสดได้
อะไรนะ
รู้เหรอกระเจี๊ยบ
อ๋อได้ยินว่ากระจิบกระจิบกระอะไร
ฟังใจ
อันนี้ก็กินสดได้นะ
คือมันเสียใจอยู่ก็คือก้มหน้ามาบิว
ไม่ใช่เยลลี่
เพราะว่า
เอา
บิวหันมามอง
ของเด็กกิน
บิวหันมอง
พี่มันแก่แล้วเนี่ย
ห้าสี่สามสอง
โอ้ย
ต้องต้องโอเคต้องอย่างนี้ แพ้ชนแบบเมื่อกี้ดีเลยนะชนปึ๊บบิวดูนะปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าให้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 บิวจับคนเดียวอ่ะพี่ไอ้ชนนะชนปึ๊บพอชนปึ๊บพี่ไอ้แค่ปึ๊บบิวจับนี้ แล้วมันจะมีเดี๋ยวพี่ไปทำเอฟไม่เอฟเฟกต์พี่เอาของมา ควันขึ้น แล้วเสียง เนาะมางั้นพี่บิวอย่างนี้ลูกพี่ไอ้เดินแบบเมื่อกี้นะ แล้วพี่บิวพี่บิวโบโบอะไรเนี่ยเนาะ ก็บอกว่าพี่ไอ้พี่ไอ้พี่บิวมองทางนี้ที่เหมือนผู้หญิงเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินหลุดไปทางหน้าร้านฝั่งนู้นไปทางข้างร้านฝั่งนู้นเสร็จปุ๊บ ตรงนี้
ไหนลองซ้อมท่าเดินร้องไห้
พอได้ประมาณเห็นหน้าร้านเยอะ ไม่เห็นหน้าร้านเยอะ ไม่รู้เรื่องนะโอเคมา
เพียงในสักวันเธอจะยอม
ถ้าใครใส่เสื้อตัวนี้ก็คือจะเป็นใหญ่
ถ้าเขาทำเธอ
ลองใส่ไหมคะ จะได้ลองต่อ
หยุดหยุดหยุด
ติดไว้ก่อน เยี่ยมติดไว้ก่อนเดี๋ยวมัน
นี่นะคะเบื้องหลังจะเตรียม prop เราอาจจะเห็นแค่เบื้องหลังของนักแสดงใช่ไหม
ฉันอยาก
เตรียม prop ด้วย
ฉันอยากมีสะโพกบ้าง
น่ะยังไง
ฉันอยากมี
อ่ะเดวิดมองที่พื้นนิดนึงนะเหมือนมือนิ้วเราหลุดไปนะครับเคเล็กก่อนนะครับห้าสี่สามสอง
เฮ้ย มือ มือฉัน แขน แขนฉัน
ครับเคมา slow เลย
สโล
เอาไฟมา ครับได้ไหมนะ
ก้อนขี้ก้อนขี้
เดี๋ยว จะเข้าใจว่าเป็นอะไร
ผมอะไรฮะ
เสียใจอย่างเดียวขาขา
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้ครับ สนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับผมวันนี้ไอ้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เห็นมือไฟปะ
นี่เอฟเฟกต์ต้องขึ้นละ นี่ นี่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  ว้าว แล้วเดี๋ยวก็ไฟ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 
ไม่ใส่หรอกไม่มีใครใส่หรอก
บ๊ายบาย